มี 2 ทีมยักษ์ใหญ่จากไทยพรีเมียร์ลีกอย่าง TTM แล้วก็ PEA นะครับท่านมีความเห็นยังไง แล้วก็มีความรู้สึกยังไงว่าจะทำในเชียงใหม่เป็นแนวทางไหนต่อไปครับ
สำหรับ TPM เนี่ยนะพี่มองลักษณะนะครับ ก็เพิ่งได้ข่าววันนี้นะ ต้องมองว่าทีมนี้เนี่ยนะฮะทางคุณประดิษฐ์เนี่ยเขา ท่านรัฐมนตรีประดิษฐ์นะฮะเคยดูแลอยู่ ผมคิดว่าแล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ท่านประดิษฐ์จะไม่ดูนะฮะ เขาก็จะมีทางท่านนายกอบจเนี่ยนะครับ ของพี่จิตรเนี่ยนะฮะคือ ท่านอ้วนนะฮะ เงินเขาก็เยอะเพราะเขาเป็นนายกอบจ ผมเชื่อว่าเขาคงไม่ปล่อยแล้วก็ไม่มา ผมเชื่อนะฮะ แต่สำหรับ PA นี่ คิดว่าคงจะต้องปล่อย ท่านเนวินเองก็จะมองภาพว่าเรื่องอะไรไปทำทีเดียวสองทีมนะครับค่าใช้จ่ายก็เยอะ นะครับ ก็คงจะปล่อยแต่เห็นว่าตอนนี้กำลังต่อรองกันอยู่ว่าเขาจะต้องไปแข่ง ไอ้ FA คลับเนี่ยนะฮะซึ่ง ถ้าให้สิทธิ์เขานะครับ ก็คงจะตกลงกันง่าย ก็คงไม่มีอะไร แต่ผมในฐานะคนเชียงใหม่ นะฮะตอนแรกก็มีคนไปพูดในลักษณะว่า ทีม PA เนี่ยจะเข้ามาครอบนะครับทางเชียงใหม่ FC ก็ขอเรียนให้ทราบนะครับว่า คนพูดก็คงไม่อาจจะไม่มีความรู้นะครับว่าเรานี่มันคนละชั้นนะครับ ตอนนี้เรามันอยู่D1เขามันอยู่ไทยลีกไอการจะมาครอบมารวมกันนั้นมันทำไม่ได้หรอกนะฮะแต่ถ้าถามใจว่าเห็นด้วยไหมผมพูดเลยนะครับว่า1,000,000%ผมเห็นด้วย เพราะคนเชียงใหม่ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับ จะได้ดูD1นะครับ คือเชียงใหม่ ผมพูดไว้ก่อนนะฮะอยู่ได้ป่ะยังไม่รู้นะD2ก็ลำพูนนะครับ แล้วก็ยังเราดูไทยลีก เพราะฉะนั้นคนเชียงใหม่จะเป็นคนที่โชคดีที่สุดนะครับ ได้ดูทั้งสามไอ้ดิวิชั่นเลยนะฮะทั้งสามชั้นเลย ถือว่าคนเชียงใหม่โชคดี แล้วก็ขอให้มาทำนะครับ ที่เชียงใหม่ เรา ก็จะบอกกองเชียร์นะฮะหรืออะไรให้การสนับสนุน ทุกทีมถ้าจะมาทำในนามของ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
และเชียงใหม่ FC ยังจะมี
ก็ผมหมดสนามไปประมาณ8 ล้านก็ท่านไปดูเองแล้วกันว่ามีไม่มีนะ มันก็ต้องมี
แสดงว่าไม่ปิดโอกาสที่จะให้ยาสูบหรือว่า PEA เข้ามา
เข้ามาเทคโอเวอร์ผมไม่ได้เนี่ยเพราะผมเป็นนิติบุคคล นะฮะผมไม่ใช่อย่างสมมติว่าผมไม่ได้เหมือนท่าเรือหรืออะไรเนี่ยนะฮะในการ ผมฉีกออกมาทำเป็นเรื่องส่วนตัว เราไม่ใช่ในนามของสมาคมกีฬาหรือว่าขององค์กรใดองค์กรหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเราเป็นบริษัทนิติบุคคล เพราะฉะนั้น เราจะไปร่วมกับใครก็อยู่ที่คณะกรรมการหรือหุ้นส่วนนะครับของเชียงใหม่ FC นะครับ ใครจะ มาเทคไปคงไม่ได้แล้วฮะคงไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า เขามีความตั้งใจจริง เขาจะมาร่วมก็มาร่วมกับเรา เราก็พร้อม นะครับเขาจะอยากมาเป็นผู้จัดการทีมหรืออะไรก็มาว่ากันก็ไม่มีปัญหา แต่ขอให้ทุกคนมาทำเพื่อนะครับ คนเชียงใหม่กันแล้วกันครับผมพร้อมจะร่วม
ชื่อก็จะเป็นเชียงใหม่ FC ไม่ใช่ PEA ใช่ไหมครับ
อ๋อมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วน้องมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ PA มันเป็นไทยลีก เอามาครอบกันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเอามาครอบกันตรงปุ๊บมันก็เท่ากับต้องเลือกอันใดอันหนึ่งจะเล่นไอ้ไทยลีกหรือว่าจะเล่นไอ้ ไอดีหนึ่งใช่ไหมฮะมันต้องเลือกอันใดอันหนึ่งครอบกันไม่ได้อยู่แล้วมันคนละชั้นอยู่แล้ว ประมาณ